สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราจะทำ เมี่ยงปลาแซลมอนทุกคนดูดิไปตลาด ซื้อปลาแซลมอนมา ชิ้นนี้สี่ร้อย สี่ร้อย ซื้อมาสองชิ้น ชิ้นนี้สี่ร้อยสิบบาท โอ้ย เนี่ยสองชิ้นแปดร้อยสิบบาททุกคน ไปที่ตลาด จะทำเมี่ยงปลา กินตอนเที่ยง นี่ เดี๋ยวนะ ทำเมี่ยงปลา ทำเมี่ยงปลา เราก็จะคลุก ทำให้ลูกๆกินหน่อย นะทุกคน เราก็จะ ใส่คนอร์หน่อยหนึ่งมากๆๆออกรสชาติ ต้องหมักด้วยคนอร์นะคะทุกคนมันจะได้อร่อย มันต้องเค็มมาก เพราะว่าเราต้องมีน้ำจิ้ม เราจะมีน้ำจิ้ม เออนี่ แต่เราไม่มีซึ้งอะทุกคน เราจะทำยังไง เราเราเราจะทำยังไงกันคะ เราเนี่ยสองชิ้น กินสี่คน แล้วเราไม่มีซึ้ง เราจะนึ่งใส่ ใส่ถ้วยนะทุกคนดูดิ ตลกมากเลย บ้านอะไรไม่มีซึ้ง บ้านลูกสาวเขาไม่มีซึ้ง เดี๋ยวเราจะเอา ใส่ผัก ให้มันหอมหอม ใส่ใบมะกรูดนะคะทุกคนรองพื้น มันจะได้หอม ใส่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ แล้วก็ใบโหระพา ดูสิใบโหระพาสวยมากเลยดูสิ ใบมะเร่อเลย อาหารเที่ยง กินของเบาๆ ใบสวยๆ เราก็จะเอารองพื้นนิดหน่อยนะทุกคน ไม่เยอะแล้วก็ไม่มาก นี่ เพราะว่ามันจะได้หอมหอม เวลานึ่งออกมามันจะหอมมาก จะหอมอร่อย สูตรเราเองนะคะทุกคนนี่ สูตรของเราเองจ้า เราก็ได้เวลา นี่เอาปลาลงทุกคน เราไม่มี เราไม่มีหม้อ เราไม่มีซึ้งทุกคนดูดิ เนี่ยมันจะสุกนะคะทุกคนว่า เพราะว่าเราไม่มีซึ้งเนี่ยเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้นะทุกคน เราไม่มีซึ้งกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ปิดอีกรอบหนึ่ง ปิดข้างบนอีกรอบหนึ่ง ใบมะกรูด ใส่ หอมหอม นี่ โอ้โหระพา ข้างหน้า ตอนนี้เราก็ เริ่มนึ่งแล้วนะทุกคนดูสิไม่มีซึ้งอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ ไม่ดีเลยนะ เดี๋ยว หาฝากันนะทุกคน เราก็เริ่มนึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่ จะปิดฝา นึ่งปลาแซลมอนแซลมอนแซลมอน เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้ม ตอนนี้เราก็ล้างผักนะคะทุกคนผัก ผักกาดสวยๆผักกาดแก้วผักกาดหอม เนี่ยดูดิ กินกับ กินกับสลัดทุกคนดู กินกับเมี่ยงปลา ง่าย เราก็ล้างผักเสร็จแล้วทุกคน กินกับเมี่ยงปลาจ้า วันนี้เมี่ยงปลาแซลมอน ดูผักสิ สดๆ อร่อยนะคะทุกคน เมี่ยงปลาแซลมอน แซลมอน แซลมอน กับหอยแครงนะทุกคน ทุกคน ดูสิ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าปลามันโอเคยัง สิบห้านาทีแล้วนะทุกคน เนี่ยมันไม่มันมันมันไม่เหมือนเรานึ่งเลยมันมีน้ำเนาะ เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง มันไม่เหมือนเรานึ่งเลย อืมอร่อย เดี๋ยวอีกนิดนึงนะทุกคน อีกสักห้านาที น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วทุกคนดูดิโอ้โห มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วนะคะทุกคน แต่ถั่วตัดมันไม่ค่อยอร่อยเลยอะ ใส่ถั่วตัดแบบ ไม่เหมือนถั่วแบบว่าถั่วคั่วมันจะอร่อยกว่านะทุกคนถ้าเรามาใส่ถั่วตัดนี่มันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ โอเค เสร็จแล้วจ้าเมี่ยงปลาเชลีนเอ้ยดูดิดูผักดูผัก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเมี่ยงปลา เมี่ยงปลาขนมจีน ทำยา นี่มื้อเที่ยงสลิน มามามา เดี๋ยวลวกหอยแป๊บนึง นะคะทุกคน <laughs> เปลี่ยนแม่ครัวค่ะแม่ครัวลวกหอย จะลวกหอยแล้วนะจ๊ะทุกคน มีเมี่ยงปลากับหอย อ้าวไม่ได้ลวกในหม้อนู่นเหรออ๋อ โอ้เทคนิคใหม่ เออต้องนานหน่อยนะ เทคนิค โอ้เรียกลวกหอยโห โอ้โหลวกหอยแบบนี้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนั้นมันก็สุกไปไง
เดี๋ยว โอเคโอเค หอยสวยเนาะ ตัวเล็กแต่มันมันเต็มนะเนี่ย หอยตัวเล็กแต่เต็มจ้า มีฝีมือจริงนะเนี่ยลวกแบบสวยมากเลยนะดูดิ โอ้ อิงฟ้าลวกหอยเก่งมาก ลวกหอย เนี่ยไม่รู้นะเนี่ยว่ามันเทน้ำร้อนไป ต้องลงไปคนในหม้อ
ก็เหมือนกันนะแหละ
ใช่ไหม
แต่ก็
เอ้ยลวกหอยเสร็จแล้วค่ะทุก
ถ้าเขาไม่ได้ปวดท้องบิดจนร้องไห้
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูดิดูดิดูดิ
ร้องเหรอ
เออ
เออเมื่อกี้ที่ร้องแบบอยู่ดีๆก็ร้อง
โอ้ ดูอาหารอาหารอร่อยมากเลยเชลีเลย
มันก็จะมีช่วงถ่ายยืดตัวช่วงหก
มีหอยมีหอยมีหอยหอยแครง
เขาจะมีถ่ายยืดตัว
ดูดิ
เมื่อกี้ร้องแบบร้อง
โอเคนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อ
เนี่ย